เอาละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว LINE เกมเศรษฐีประเทศไทยทุกคนนะฮะวันนี้ก็ มีอีเวนต์อัปเดตเข้ามานะครับ เป็นอีเวนต์ประจำวันที่ 13 เดือนมีนาคม 2563 นะฮะ เป็นอีเวนต์อะไรเรามาดูกันเลยนะครับแต่ คาดว่าน่าจะเป็น การ์ดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นการ์ดใหม่หรือว่าการ์ดเก่าเอามาให้ตามหานะ ว้าว เลอบัง ไปรษณีย์เลอบังใหม่ มีน้องเลอบังเข้ามานะแต่ไม่รู้ความสามารถอะไรเราต้องไปดูความสามารถกันก่อน น้องน่ารักดีนะครับ มาดูความสามารถกันว่าจะขึ้นเมตาได้ไหม เฮ้ย Battleground เทพสุดว่ะ คุณผู้ชม เขาเอาสุด กลับมารีเมคนะครับแล้วก็หน้าตาดูดีเลยทีเดียว ไม่มีภาพ ผมจำไม่ได้ว่าดู 3D ไง อ๋อ เท่ๆความสามารถเทพสุดนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้าม ตกพื้นที่ของเรานะครับ มี 150% นะและเมื่อทอยเต๋าผ่านพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม 45% ทำลายอาคารด้วย และยกเลิกทาสีด้วย โอ้ หมีแบบยกเลิกทาสีนะ เมื่อตกแลนด์มาร์คหรือสิ่งก่อสร้าง 90% ดึง เมื่อตกแลนด์มาร์ค ของฉันหรือก่อสร้าง 90% ดึง หน้าหลัง4ช่องนะฮะไม่มีสลายโล่นะ ก็มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เจ้าแกรน หลุม เจ้าแกรนดูโอฮะที่ดูด นั่นแหละที่เป็นจี้ดูดธรรมดาฮะ สุด Battleground นี่น่าจะได้ฟรีจากอีเวนต์ Battleground นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดู Battleground กัน มาดูนางเอกอีเวนต์ดีกว่า คุมเต่าแม่นยำ 53% นะฮะ skill ชื่อเต็มน้องคืออะไรไปรษณีย์เลอบลัง คุมเต่าแม่นยำ 53% เมื่อมีคำเตือน victory ฝ่ายตรงข้ามอ๋อหมวกสงกรานต์นะฮะ ใส่หมวกสงกรานต์เข้ามาในตัว เมื่อก่อสร้าง โอกาส 33 สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มในพื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างพื้นที่ของฉันพื้นที่ทีมพื้นที่ว่างเปล่า เมื่อผ่านหรือพบฝ่ายข้าม3ช่อง หน้า ของพื้นที่ฉันโอกาส 65% ผลัก ไปยังพื้นที่ฉัน คุณผู้ชมฮะ ไปรษณีย์เลอบังผมคิดว่าไม่โหดเท่าไหร่นะ แค่มีแลนผุด แล้วก็มีหมวกกันวิกมาฮะ แค่นั้นเอง ไม่ได้เป็นความสามารถใหม่อะไรนะฮะ แล้วก็ไม่ได้เตะทั้งแมปด้วยนะเตะ3ช่องหน้าเองนะฮะ โอกาส 65% ก็คือ มีเตะมีสร้างแลนแล้วก็มี หมวกกันวิกนะ มาดูวิธีหาน้องกันนะครับ อ๋อมาในรูปแบบแจ็คพอตนะ น้องการันตีที่ 4,000 เพชรนะครับ ถ้าคุณมีทุนทรัพย์ก็ทำได้นะ เพราะว่าน้องก็น่ารักดีแต่ผมคิดว่าน้องขึ้นเป็นเมตาไม่ได้ฮะ แพ็คเมื่อสะสมกระเป๋าของเลอบัง สะสมแบบไหนวะ จะหายไป แรกแล้วจะหายไปนะฮะกระเป๋าของเลอบังฮะ ก็มีตัวละครให้ เลือกรับในแพ็คประมาณนี้นะ ผมก็อยากได้เหมือนกันนะเวลาที่ถูกปลุกนะแต่ไม่ได้เลย วิธีตามหาเลอบังนี่นะ การันตีที่ 4,000 เพชรนะหรือไม่ก็สะสม หมวกเลอบัง A บวก3ใบกระเป๋า3ใบ และนก A บวก2ใบ แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับคุณใช้ S 2ใบเพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้ หมวก6กระเป๋า6และนก4ตามนั้นครับคุณผู้ชมฮะ ผมคิดว่าถ้าผมทำนี่ถ้าเป็นการ์ดเยอะขนาดนี้นี่ ผมจบที่การันตี 4,000 แน่นอน ประกาศยังไม่ดูเรามาดู Battleground แรกสุดยังไงอะ6 ครั้งที่สะสม 1 จะได้รางวัล เมื่อสะสม ใบที่เป็น A บวก10 แต้มจะได้ เจ้า Battleground 2020 1 อันนะฮะ ระยะเวลากิจกรรมก็วันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคม ก็เดือนนี้เต็มๆนะ สะสมทุก 5 ครั้งจะได้รับ 30 เพชร อันนี้เป็นแบบ stack นะ ถึงไอเทมหายไปมันก็ยังรับได้อยู่ มันหาจากไหนเล่า ได้รับเมื่อ login เมื่อได้รับเมื่อเล่น วันละ 3 ครั้ง ได้รับจากลูกบาศก์เสบียงกีฬาสี ห้ามขายทิ้งนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ เล่น สรุปแล้วเราจะได้วันละประมาณ 4 ใบนะ ไอ้ลูกบาศก์เสบียงนี่ผมไม่ทราบเหมือนกันว่า หาจากไหน แต่ login 1แล้วก็เล่น 3 ใบเป็น 4 วันละ 4 วันนี้วันที่ 13 นับวันนี้ด้วยก็ เราจะได้ประมาณเท่าไหร่วะ ก็ 40-50 ใบฮะ ถึงไหม วันนี้วันที่ 13 7นั่นแหละ มันเยอะมากๆฮะ ถ้าทำทุกวันนะ แล้วถ้าเราจะแลกซุดนี่ เราไปแลกตรงไหนวะ มีประกาศยังไง ประกาศยังเป็นของเก่าอยู่นะ ยังเป็นปราสาทน้ำแข็งอยู่เลย เอาเฮ้ย ประกาศน่าจะมาแล้วฮะ ถามว่าน้อง 4,000 น่าเล่นไหม น้องมีหมวกกันวิกในตัว แต่ไม่มีป้ายสีอะไรเลยนะคุณผู้ชม หรือว่าผมอ่านตะกิวน้องผิดวะ น้องมีป้ายสี2 ครั้งวะ ทำไมความสามารถน้องเป็นแบบนี้ เนี่ย เป็น หมวกสงกรานต์ชัดๆเลยฮะ ไม่ไหว วิธีตามหาสุดอยู่ไหนเล่า ตามหาสุดยังน่าสนใจฝ่านะ นี่ เมื่อสะสม A บวก ครบ6ใบนะฮะ60 ครั้ง คุณจะได้ ผมขอบอกเลยนะ อีเวนต์นี้คุณต้องทำนะครับ คุณจะได้ทั้ง3อย่างเลย ปกติอีเวนต์ Battleground มันจะเป็นแบบนี้ ถ้ามี ของรางวัลมา คุณจะได้ทั้ง3อย่างเลย เนี่ย คุณจะได้ถุงมือกับ เข็มเจาะฟอง แล้วก็สุดด้วย ถ้า GM ใจดีเหมือนข่าวก่อนๆนะ คุณผู้ชมฮะก็ นี่เป็นความสามารถของจี้แบทเทิลกราวนะครับถุงมือใยแมงมุมก็เมื่ออยู่บนแลนด์มาร์คของเรานะครับ 65% ดักจับศัตรูนะฮะ และเมื่อตกพื้นที่ของเราเองนะครับ 42% ค่าผ่านทางของพื้นที่เรา ทั้งหมดนะครับคูณ2และเลือกย้ายไปยังพื้นที่ของเราทันทีนะฮะ จี้ที่2ก็เข็มเจาะฟองแบทเทิลกราวนะครับก็เมื่อ ถูกกักฟองสบู่นะครับ 90% ปล่อยทันที2ครั้งนะฮะเมื่อผ่านจุดซา 40% รับการ์ดนางฟ้าหรือ การ์ด ลดราคา 50% ไม่มียกเว้นค่าผ่านทางนะฮะ แล้วก็ ถูกปล่อยเป็นครั้งด้วย ความสามารถจี้แบทเทิลกราวก็จะประมาณนี้นะ ถุงมือใยแมงมุมอะความสามารถเหมือนเดิมแต่เข็มเจาะฟองเปลี่ยนไปนะผมก็คิดว่างั้นถ้าเอาความสามารถเข็มเจาะฟองมาจริงโหด เข็มเจาะฟองมันเกรียนนะถ้าทุกคนมีก็ไม่ไหวนะครับทุกคน ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดี ประมาณนี้นะครับอีเวนต์น้องเลอบังนะ ก็เมืองผุดเตะ3ช่องแล้วก็หมวกสงกรานต์ ต่อไปเราก็ จะมา สุ่ม กุญแจกัน แต่ขอส่งกุญแจก่อน อีเวนต์นี้ผมก็ไม่แนะนำให้ทำนะฮะแต่ถ้าอยากทำก็ทำได้นะครับ เพชรของคุณนะครับใช้ซะ เหมือนกับชีวิตของคุณใช้ซะ <laughs> ก็ แล้วแต่มุมมองนะผมมองว่าน้อง ก็ ไม่ได้โหดอะไรฮะ มอง คนละมุม ย่อมเห็นต่างกันได้นะครับ บางตัวเก่าโหดกว่ามากๆแต่ก็เป็นตัวการันตีนะ จะเอาอะไรมากกับตัวการันตีแค่ 4,000 ไง มานี่ เรามาสุ่มกัน55กุญแจ ครั้งที่1ได้10เพชร ครั้งที่2ผมได้กระเป๋าเลยเหรอ กระเป๋าง่ายเหรอ ครั้งที่3 20เพชร ครั้งที่4 <laughs> รับประกัน A ครั้งที่5 10,000 ทอง ครั้งที่6กระเป๋า คุณผู้ชมผมว่านกอะหายาก ถ้างั้นเขาไม่กำหนดมาแค่2ใบหรอกคุณหาแค่4ใบอะ เนี่ย คุณส่งกุญแจแล้วเราปิดฟรีก็ได้นะเนี่ยถ้ามันจะออกง่ายแบบเนี้ย ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะแล้ววันสุดท้ายค่อยอัดเพชรเข้าไป ทำแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นทริคนะฮะ จะทริคหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมคิดว่าใครๆก็ต้องรู้กันนะฮะเรื่องแบบนี้ Battleground ผมอยู่ทีมสีเหลืองนะฮะคุณผู้ชมอยู่ทีมสีอะไรก็แบ่ง ปันเรื่องราวเกี่ยวกับทีมได้นะครับว่าอยู่ทีมสีอะไรที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะฮะ และแล้ววันนี้ผมก็ได้จากล็อกอิน2ใบ มาเดี๋ยวไปเล่นได้อีก3ใบวันนี้จะได้5ใบ ไม่มีอะไรแล้วสินะ คุณผู้ชมฮะ อีเวนต์น้อง เลอบลังนะฮะไปรษณีย์เลอบลังก็ ขอ จบ ไว้เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับคนที่อยากตามหาน้องเพราะว่าน้องน่ารักดีก็ขอให้ ปิดอีเวนต์น้อยๆนะฮะสุ่มแล้วได้น้องเลอบังเลยก็ดีนะครับสำหรับผมอีเวนต์นี้ผมขอผ่านนะฮะเพราะว่า เอาน้องมาก็ไม่รู้จะมาทำอะไรนะฮะได้แต่ประดับคลังนะครับ สำหรับผมไปนะฮะสวัสดีครับผม